ได้เป็นคาถาเพื่อที่จะ เป็นเวลาที่เหมาะที่ดีกับเรา เราเรียกว่านะตังสุภานังสุปาภาตังเอติตัง
ขวานี่พ่อ ซ้ายนี่แม่ ผมนั่งอยู่ข้างหลัง
ก็เรียกว่าเวลาไหนอะไรต่างๆเป็นฤกษ์ดีฤกษ์งามยามดี เวลาเราจะทำอะไรก็จะได้มั่นใจ
ตั้งแต่บวช ถึงไม่ได้มาสวดมนต์ก็อยู่วัดข้ามปีทุกวันครับ
จะได้ตั้งจิตภาวนา
ทุกปีครับ
อยู่ตลอดเมื่อมีโอกาส
ตั้งแต่บวชมา ที่นี่วัดสายสัมพันธ์ดอนเมือง
ถ้าถอยหลังนะโยมนะก็ขอญาติโยมก็ ถ้าเวลาก็เหลือประมาณ3 นาทีนะโยม
เข้าไม่ได้วะ
อธิษฐานจิตนะอะไรที่เป็นบุญเป็นกุศลอะไรที่
ผมไม่ขอโชคขอลาภ
เรา ความสำเร็จการอธิษฐานอธิษฐานของเราจะเป็นการ
ผมขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้ครอบครัวมีความสุขแค่นั้นก็พอแล้วครับ ปีใหม่นี้ขอให้พี่ๆ มีความสุขกันทั่วหน้าครับ